สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นต้นไม้ ที่อยู่กลางแจ้ง กลางแดดได้ ตัดแล้วมียาง เราสามารถนำมาชำน้ำให้มีรากได้นะคะ ชนิดไม้มียางตัดแล้วชำในน้ำได้นะคะ อ่ะก็มาดูต้นไม้ชนิดแรกนะคะ ต้นนี้อยู่ในตระกูลสะแยกนะคะ เรียกว่าต้นกวักเงินนะคะ กวักเงินหรืออ่าตระกูลนกน้อยนำโชค ตัวนกตัวนี้ก็จะมีสีแดงนะคะ เป็นไม้ที่มียางสีขาวนะคะอ่าเราเมื่อเราตัดนะคะ อ่ะอย่างนี้นะคะ ยางสีขาวลักษณะนี้เป็นต้นไม้ที่มียางแต่สามารถแช่น้ำชำน้ำแล้วเกิดรากได้นะคะ ก็มาดูที่พินิจชำเอาไว้นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะที่พินิจปักชำน้ำเอาไว้นะคะ อันนี้ใช้เวลาในการชำนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ วันนะคะ ห้าสิบ วันรากได้ประมาณนี้นะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ วันนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะชำให้มีรากยาวขนาดนี้นะคะอ่าตัวนี้สามารถแช่ในน้ำได้นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีก อ่ะที่แช่เอาไว้นะคะ สามารถแช่น้ำได้อ่ะ เทคนิคนะคะ เทคนิคในการที่จะนำ กวักเงินมาชำน้ำนะคะ เมื่อเรานะคะตัดกิ่งของต้นนางกวักมานะคะ ก็ปล่อยให้ยางแห้งก่อนนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ หนึ่ง วันถึง สาม วันก็ค่อยนำลงไปแช่ในน้ำนะคะ ในแก้วใสๆแบบนี้นะคะ แช่ลงไปนะคะ อันนี้คือตัดกิ่งมาแล้ว ปล่อยให้แผลแห้งยางแห้งนะคะหนึ่งวันขึ้นไปแล้วก็แช่ลงไปในน้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้พอนะคะ ก็ไปเอาวางไว้ตรงที่มีแสงสว่างส่องถึงนะคะ แสงแดดรำไร อันนี้ก็ใช้เวลา ห้าสิบ วันเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็จะ ได้รากออกมาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือการชำน้ำ นะคะ ต่อมานะคะต้นนี้ก็คือต้นหยกนำโชคนะคะหยกนำโชคสลักใดนะคะก็ร้านค้าทั่วไปนิยมตั้งต้นนี้เอาไว้ที่หน้าร้านหน้าร้านหน้าบ้านก็จะเป็นมงคลนะคะปัดเป่าสิ่งไม่ดีพยันตรายทั้งหลายไม่มารบกวนนะคะตัวนี้ก็เรียกว่าหยกนำโชคสลักใดเป็นต้นไม้ที่มียางสีขาวนะคะพี่นิดตัดให้ดูนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือยางสีขาวของเขานะคะตัวนี้ก็คือเหมือนกันตัดให้ ยางแห้งก่อนนะคะแล้วค่อยนำไปแช่ในน้ำก็จะมีรากได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือที่แช่เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะตัวนี้แช่เอาไว้น่าจะห้าสิบวันเหมือนกันนะคะ อ่ะก็มีหนามนะคะอันนี้ต้องค่อยๆจับขึ้นมา อ่านะคะอันนี้ก็เป็นการตัดแล้วนำมาแช่น้ำนะคะจะเห็นว่ายาง หยดลงมาสีขาวๆนะคะตัวนี้ อืม หนามนะคะเพื่อนๆส่วนหนามก็มีความเชื่อจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะอันนี้เนี่ยรอยตัดมานะคะ ตัดแล้วนำมาแช่ในน้ำเกิดรากได้นะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือหยกนำโชค ต่อมานะคะต้นนี้คือต้นบันไดสวรรค์บันไดเศรษฐีบันไดเงินนะคะก็เป็นไม้มงคลที่ มียางสีขาวนะคะมียางเหมือนกันตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ มียางนะคะบางท่านอาจจะคิดว่าแช่น้ำไม่ได้นะคะตัวนี้ก็ ชำน้ำแล้วเกิดรากได้เหมือนกันก็มาดูกันเลยนะคะ อ่ะก็ตัวนี้นะคะพี่นิดก็จะชำเอาไว้ในระยะเวลาที่ เท่าๆกันนะคะก็คือห้าสิบวันนะคะการชำน้ำจะช้ากว่านิดนึงนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะรากก็สวยงามดีนะคะในการ ชำน้ำของต้นบันไดสวรรค์นะคะได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆทำได้เทคนิคก็เหมือนกันนะคะตัดแล้วให้ยางแห้ง ให้ยางแห้งก่อนนะคะหนึ่งวันขึ้นไปแล้วนำลงไปแช่ในน้ำนะคะทำเหมือนกันนะคะก็อย่างตัวนี้รอให้ยางแห้งก่อนนะคะใส่ลงไปในน้ำ นะคะทิ้งทิ้งทิ้งลืมๆเอาไว้นะคะตัวนี้ก็ใครไม่รีบก็ไม่เป็นไรนะคะตัดแช่น้ำเอาไว้แบบนี้เกิดรากแล้วค่อยนำลงไปปลูกก็ได้นี่คือต้นบันไดเศรษฐีนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นต้นไม้ในตระกูลยูโฟเบียนะคะสามารถ ฟอกอากาศดูดซับเชื้อราในอากาศได้นะคะตัวนี้เรียกว่ายูโฟเบียก็ชำน้ำได้เหมือนกันนะคะอันนี้จะมีสองลักษณะด้วยกันนะคะที่ชำเอาไว้อ่ารากก็สวยงามดีนะคะ บางท่านคิดว่าชำไม่ได้นะคะชำน้ำมีสองลักษณะด้วยกันนะคะตัวนี้ซึ่งสามารถนำไปปลูกตกแต่งได้สวยงามนะคะอันนี้ที่ชำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะเป็น ยูโฟเบียนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะสำหรับหน้าร้านก็จะขายดีมากๆนะคะตัวนี้ก็น้องๆเอาไปแต่งภายในห้องนอนนะคะภายในบ้านในห้องนอนได้ดีเป็นไม้ที่คงทนนะคะอันนี้แช่เอาไว้อ่ะพี่นิดเอาให้ดูนะคะ อ่ะ อ่านะคะก็จะมัดรวบแบบนี้แล้วก็จะแช่เอาไว้นะคะก็รากสวยงามดีนะคะเพื่อนๆเกิดรากได้นะคะ ทิ้งแบบลืมๆเอาไว้นะคะตัวนี้ไม่ต้องไปเร่งรีบเขานะคะก็แค่เปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ วันก็จะเห็นแล้วนะคะรากออกมาสวยงามตัวนี้เรียกว่ายูโฟเบียนะคะ อ่ะพี่นิดก็แถมให้อีกหนึ่งชนิดนะคะที่สามารถแช่ในน้ำได้ตัวนี้ก็เป็นเบี้ยเศรษฐีนะคะเรียกว่าเบี้ยเศรษฐีใบด่างนะคะก็ ตัด แล้วแช่น้ำเกิดรากได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ ก็ตกแต่งได้เลยนะคะอันนี้อ่ะสวยงามนะคะ เอาละค่ะก็สรุปนะคะสำหรับการชำต้นไม้มียางสีขาวไม้กลางแจ้งไม้กลางแดดอยู่ได้นะคะตัวนี้ก็คือต้องตัดนะคะตัดให้แผลแห้งตัดให้แห้งก่อนประมาณหนึ่งวันขึ้นไปนะคะแล้วนำลงไปชำในน้ำแช่ในน้ำนะคะก็ใส่น้ำพอประมาณเปลี่ยนน้ำนะคะก็สัปดาห์ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะอันนี้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็จะดีนะคะ ต้นไม้ในคลิปนี้นะคะต้นนี้ก็เรียกว่าหยกสลักใดนะคะหยกนำโชคก็นิยมปลูกหน้าร้านหน้าบ้านหน้าร้านค้านะคะอันนี้ก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกวักเงินนะคะกวักเงินหรือสะแยกอยู่ในตระกูลนกน้อยนำโชคก็เป็นไม้มงคลและตัวนี้ก็บันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์นะคะก็เป็นไม้มงคลอีกเหมือนกันบันไดเงินก็เรียกได้นะคะสามารถชำน้ำแล้วเกิดรากได้นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเรียกว่ายูโฟเบียนะคะยูโฟเบียก็จะมีสองชนิดด้วยกันนะคะสองลักษณะด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นไม้ยอดฮิตยอดนิยมนะคะน้องๆก็นิยมนำไปตกแต่งใน ห้องทำห้องทำงานนะคะในห้องนอนก็อยู่ได้นะคะตัวนี้ดูดซับเชื้อราในอากาศได้ด้วยนะคะยูโฟเบียก็จะมีสองลักษณะนะคะตัวนี้ก็สวยงามนะคะสำหรับต้นนี้ นะคะอันนี้ลักษณะนี้นะคะยูโฟเบียก็สามารถชำน้ำได้เหมือนกันนี่เกิดรากนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเรียกว่าเบี้ยเศรษฐีนะคะเบี้ยเศรษฐีนะคะก็สามารถชำน้ำได้อีกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นไม้มงคลนิยมทั่วๆไปนะคะอันนี้สามารถทำเป็นบอนไซปะการังบอนไซได้อีกด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้นไม้ห้าชนิดนี้นะคะก็ สามารถชำน้ำได้นะคะ สำหรับคลิปถัดๆไปนะคะ ในไม้กลุ่มนี้ตรงนี้นะคะพี่นิดจะ ไปปลูกเพื่อตกแต่งนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมนำไปตกแต่งห้องทำงานโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะอาหารได้อันนี้เราจะไปปลูกกันในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับไม้กลุ่มตรงนี้นะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆก็ตัด แช่น้ำเอาไว้ลืมๆนะคะ เมื่อมีรากออกแบบนี้เราก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใส่วัสดุปลูกนะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายๆอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์พี่นิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดติดตามไว้จะไม่พลาดนะคะสิ่งดีๆที่พี่นิดจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ